อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นเถิด อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรภัยทั้งสิ้นเถิด อาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนเถิด อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด อาหังสุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด อีทังเมมาตาปิตุนังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าเถิด สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิดอีทังเมยาตินังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด สุขิตาโหตุญาตโย ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิดอีทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด สุขิตาโหตุคุรูปัชฌายาจริยา ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิดอีทังสัพพเทวตานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายเถิด สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิดอีทังสัพพเปตานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายเถิดสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อิทังสัพพเวรีนังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเถิด สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจเถิด อิทังสัพพสัตตานังโหตุ ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายเถิด สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายสุขใจเถิด ขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จผลเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ